วันนี้ผมนำเหรียญปาดตาลหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม เป็นเหรียญเนื้อทองแดงออกปีพศสองสี่แปดหก จังหวัดสมุทรสงครามนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะ แต่ถ้าเหรียญสวยๆนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะครับผม ถ้าเป็นเนื้อเงินลงยาสวยๆเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางนะ ราคาพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับ ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า หรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะ เดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณากันนะครับ บริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับผมบริเวณนะตรงมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้าย บริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวลอลิงเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงด้านบนเนี่ยจะมีขีดนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะจะเป็นขีดคมๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยอันที่ผมวงไว้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดตรงงองูนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งซ้ายบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตรงงองูนะครับผมมุมตรงกลางฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นเส้นลวดโค้งๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับผมโค้งๆลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมมุมตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะยาวลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับผมมุมข้างล่างเนี่ยจะเฉียงขึ้นไปติดกับเส้นลวดตัวหนังสือลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะจะเป็นเส้นลวดนะครับผมแนวเฉียงคมลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงพื้นเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงพื้นเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะผ่านการใช้งานมานะครับผมแต่บริเวณตรงเนี้ยถ้าสวยๆนะจะคมกว่านี้เลยนะเส้นแตกบริเวณที่ผมวงไว้เนี่ยถ้าเหรียญสวยนะจะคมกว่านี้เยอะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงผมท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงผมท่านนะตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมตรงผมท่านเนี่ยจะมีเส้นแตกลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงใบหน้าท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากัน บริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางแต่ถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับผมถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะบริเวณนะครับผมตรงตัวเลขสี่ไทยนะครับผมมุมล่างตรงกลางบริเวณนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงตัวเลขสี่ไทยเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงตัวเลขสี่ไทยเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะเห็นไหมครับผมตรงตัวเลขสี่ไทยเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดยันเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงลงมานะครับผมคมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมเดี๋ยวผมตะแคงให้ดูนะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะคมลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมตรงกลางเนี่ยด้านบนเส้นลวดยันเนี่ยจะมีเม็ดลอยๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สามในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดยันเนี่ยด้านบนเนี่ยจะมีเม็ดลอยๆนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมนะฝั่งขวาบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงด้านในเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมซ้อนอยู่ด้านในอีกทีนึงเป็นแนวเฉียงลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดด้านในอักขระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงอีกทีหนึ่งอยู่บริเวณตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดหัวอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดหัวอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับโค้งๆนะเป็นเส้นลวดสองเส้นนะครับผมคู่ขนานกันลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่ห้าในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดโค้งๆนะครับคมลักษณะแบบนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังกัน บริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมรูเจาะเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเห็นไหมลักษณะรูเจาะเนี่ยผมให้ความสำคัญนะครับเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะแต่ถ้าเหรียญสวยๆนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นปลายถึงแสนต้นนะถ้าเป็นเนื้อเงินลงยาเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งซ้ายนะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมมีแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเห็นไหมครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะความหนาของเหรียญเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะด้านหลังเนี่ยจะเป็นทองกระถางนะครับผมเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้ความสำคัญนะอันนี้ก็คือตรงกลางนะครับผมมุมฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมให้ความสำคัญนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะมุมฝั่งขวามุมล่างนะครับผมเห็นไหมครับผมลักษณะการตัดเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะอาการรีวิวของผมนะเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้นสามตรงข้ามกับร้านพี่ป่องสุพรรณนะขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะสวัสดีครับ